สองตัวเลยนี่ มาเอาอยู่ฝั่งซ้ายมาเอาอยู่ฝั่งซ้ายตัวหนึ่ง ตีตัวหนึ่งเหยียบอยู่ตีนนี่
โอ้ งามเลย นี่ สองตัวครับ บัง ไปนี่กับยง
แม่ไปเอาตัว
รัก
โอ้ขวดออกงวย อีหยังน่ะติดอยู่บ่งนั่นน่ะ
สวัสดีครับผม สวัสดี FC SUMPAPI Channel คือเก่าครับผม เมื่อนี้มาหน้าครับ เมื่อวานแห่ครับผม รถจอดมองเก่าครับ ครับ ซาเดียวจะลงครับ รอบก่อนนั้นมันลงพูดครับ อีกฟากปลาไปทางนั้น หน้ากาก็ไถแล้วครับ เดี๋ยวมาตั้งแคมป์กินข้าวปลาครับคือเก่ามื้อนี้ ตั้งแคมป์กันตรงนี้ครับ บรรยากาศลมเย็นๆครับอยู่นา นี่ครับสระ ที่จะลงครับผม ปีกายนี่ก็ลงสระนี่ครับ รอบก่อนไปลงฝั่งนั่นครับ วันนี้ไปลงสระนี่ครับ พูดปลา ปลาบอนครับ
นั่งอยู่โอ้ย บ่ไหว
ดอกแรกครับ ดอกแรก ได้ปลาปิ้งแล้ว
มันหมวกมันกินประมาณน้ำหมวกขึ้นมา คือ มันเหลือ ถอดหมวกเหยียบปลาซะแล้วบัดนี้
ปลาขาวครับ ปลาคอใหญ่ครับ ขึ้นอีกแล้วครับ ยามมึงปลาคอใหญ่ยาม
เอาเบิ้ง
ไงครับ
ให้ไปเขารอดอยู่สุด
เด้อ
ปลาขาวน้อย
คอแล้ว
ตัวมีจักตัวอยู่กันอยู่ตีนนี่ก็ตัวหนึ่งนี่ปลาดุกอยู่มุมนั่นตัวหนึ่ง ไปอยู่นะ โอ้ผิดสองตัวต้า สองตัวเลยนี่ มาเอาอยู่ฝั่งซ้ายมาเอาอยู่ฝั่งซ้ายตัวหนึ่ง ตีตัวหนึ่งเหยียบอยู่ตีนนี่
โอ้
นี่ก็ตัวหนึ่งตัวเอาอยู่ฝั่งซ้ายตีนฝั่งซ้ายเนี่ยมาทางพี่ไอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่อยู่นี่ตัวน้อยอยู่ฝั่งนั้น ตัวใหญ่ปล่อยมันสักวันเอาตัวน้อยสักวัน เฮียกันเด้อ จับแล้วบ่
อืม
สองตัวเว้ย
ประมาณสองตัว
ดูงามเลย
เฮ้ยนี่ สองตัวครับ นี่ห้องงามไหม
ดูงามมากเลย
โอ้ ลงหมดโลนบ่นะ
ถึงข้างคก สองตัว ปลาดุกคนบ่เอาซ้ำ ต่อกันกันมันก่อนตรงนี้
ปุ๊บ เออ